ด้วยความมุ่งมั่นที่จะล้างแค้นให้กับการตายของลูอิส ลีออนจึงต้องทิ้งเขาเอาไว้ และขึ้นลิฟต์ขึ้นสู่พื้นดินเพื่อเผชิญหน้ากับคลาวเซอร์ ภายในลิฟต์เอดาติดต่อมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ location ของแอชลีย์เธอถูกย้ายไปที่หอนาฬิกา เอดายังบอกลีออนอีกด้วยว่ายังมีเวลาพอที่จะช่วยเธอได้ ลีออนก็พูดเหน็บแนมว่าเอดาก็ไม่ได้ใจร้ายเลย
You are nothing if not unyielding, Mr. Kennedy. However, I'm afraid
เมื่อไปถึงหอนาฬิกา ซาลาซาออกคำสั่งให้สาวกกลุ่มหัวรุนแรงหยุดลีออนให้ได้ จากด้านบนลีออนเห็นซาลาซาส่งแอชลีย์ไปให้คลาวเซอร์ภายในอาคาร จึงตามรอยพวกนั้นไปอย่างรวดเร็ว
I have delivered
ข้างในซาลาซามอบแอชลีย์ให้กับคลาวเซอร์ พร้อมทั้งเตือนให้เขาประกาศความภักดีต่อสาเหตุนี้ ก่อนที่ลีออนจะไปถึงคลาวเซอร์ก็อุ้มแอชลีย์ออกไปพร้อมกับยกสะพานชักขึ้น ปล่อยให้ซาลาซาเผชิญหน้ากับลีออนเพียงลำพัง ซาลาซาล้อเลียนลีออน แต่ลีออนเล่นเกมของเขามามากพอแล้ว จึงยิงซาลาซาเข้าที่หน้าอกและศีรษะทำให้เขาล้มลงไปด้านล่าง แม้ว่าซาลาซาจะจากไป แต่ลีออนก็ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะของเขา และต้องเผชิญหน้ากับซาลาซาในร่างกลายพันธุ์ ลีออนจำเป็นต้องต่อสู้กับมัน ซาลาซาร้องขอความช่วยเหลือจากแซดเลอร์ แต่ในที่สุดก็ยอมจำนนต่อพิษบาดแผลเสียชีวิตตายไป เมื่อออกมาจากอาคาร ลีออนเห็นคลาวเซอร์กำลังขับเรือ โดยมีแอชลีย์เป็นผู้โดยสาร ลีออนรีบไปที่ท่าเรือ มีเรือแต่ไม่มีกุญแจ เอดาก็ปรากฏตัวพร้อมกุญแจ เราจะไปด้วยกัน แล้วตอนนี้ก็จบลง